สวัสดีครับพบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับเพลงจากบ้านนาด้วยรักนะครับของ ศักดิ์สยามเพชรชมพูนะครับผมก็ตั้งสายในคีย์ A minor นะครับ มีลามีนะครับผมส่วนตัวอย่างการเล่นนะครับเดี๋ยวผมเอา ขึ้นให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ ฟังตัวอย่างก่อนแล้วค่อยมาแกะตามไปทีละท่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ท่อนแรกกันนะครับผมโอบานนาฝนฟ้าไม่อำนวยนะครับก็เป็น แบบนี้นะครับจะเป็นโดเรมีมีลาโดเรมีนะครับ นะครับผม ตัวหนังสือที่เป็นตัวเอียงนะครับก็คือจะกอนะครับผมดีดกอ แบบนี้นะครับ นะครับต่อไปครับ วรรคต่อไปโชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาระทมนะครับ เป็นลาโดเร เรมีเรโดทีลา นะครับต่อไปนะครับ แงนมองเบิงฟ้านะครับ ซอนมีมีลานะครับผมทีนี้ต่อไปนะครับโอ้บ้านนาที่เคยชื่นชมนะครับ เป็นลามีเรมีโดโดเร ต่อไปนะครับบัดนี้บ้านนาระทมนะครับ โดเรมีโดทีลา ต่อไปครับ คืนขมเพราะความแห้งแล้งนะครับ โดเรมีเรโดมีนะครับ ต่อไปครับโอ้ชาวนาน้ำตาช่วยปลอบใจนะครับ เป็นโดเรมีลามีเรโดมีนะครับ ต่อไปครับเร่ร่อนไปจากนาเพราะข้าสิ้นแรงนะครับ นะครับเป็นลาโดเรทีโดเรมีโดทีลา ต่อไปนะครับจำใจจากลาจากบ้านนาเพราะความแห้งแล้งนะครับเราลองเล่นต่อกันดูนะครับตัวนี้ แบบนี้นะครับผมมีมีเรมีทีโดเรมีเรโดมี ต่อไปนะครับธรรมชาตินั้นแกล้งนะครับ เป็นมีทีลาทีเรมีนะครับ ต่อไปนะครับหมดแรงแล้วเราชาวนานะครับ ลาทีเรโดทีลา นะครับผมต่อไปนะครับ โอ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 นะครับ ท่อนนี้นะครับก็จะเป็น มีลาอันนี้ก็มีลาก็ดีดลงครับมีลาทีนี้ต่อไปซอนลาก็ดีดลงซอนลาทีนี้เราจะเห็นเป็นตัวซอนแล้วมีขีดอยู่ข้างล่างอันนี้ดีดขึ้นนะครับมีลาแล้วก็ซอนลาซอนมีเรมีนะครับ ซอนลาซอนมีเรมีนะครับตัวเลไม่ดีดนะครับที่เป็นตัวเลแล้วก็มีขีดนะครับคือไม่ดีดจะเป็นซอนลาซอนมีเรมีก็คือตบเอานะครับซอนลาซอนมีเรมีนะครับแบบนี้ต่อไป วรรคต่อไปโดเร โดเรโดลาซอนลานะครับ โดเรโดลาซอนลาตัวซอนก็ไม่ดีดเหมือนกันนะครับผมโด โดเรนี่ลงโดเร แล้วก็โดเรทีนี้โดขึ้นโดดีดขึ้นโดแล้วก็ลาลง ซอนตบซอนลานะครับโดเรโดลาซอนลานะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับโอฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรนะครับผม เป็นมีลาซอนมีเรมีเรโดมีนะครับ นะครับต่อไปจากคอนที่เคยสุขพี่ป้านะอานะครับผมตัวนี้จะเป็น เป็นโดทีโดเรทีลาซอนลาทีเลลา ต่อไปนะครับใช่จะจากไอทุย เตียวลวงบ้านนานะครับผมตัวนี้ แบบนี้นะครับผมเลโดลาลาโดเรโดโดโดเรนะครับ ต่อไปนะครับผมแต่ข้าจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจนะครับผม แบบนี้นะครับจะเป็นโดเรโดเรทีโดเรมีฟาลามีนะครับ นะครับผมต่อไปครับท่อนนี้นะครับจะเป็นท่อนที่เอาไว้เล่นซ้ำนะครับผมเวลาเราเล่นท่อนนี้จบแล้วก็จะมีดนตรีโซโล่มานะครับผมพิมพ์โน้ตให้อยู่นะครับว่าเป็นเครื่องหมายที่มีเครื่องหมายดอกจันนี้นะครับผม ก็คือดนตรีโซโล่เสร็จปุ๊บเราก็เล่นเพลงนี้ต่อเราก็เล่นท่อนนี้ต่อนะครับผม ท่อนนี้จะเป็นโอบานาปีหน้าถ้าโชคดีนะครับผม เป็นมีเรมีมีลามีโดมีนะครับ ต่อไปครับ ฟ้าปานีน้องพี่คอยพบกันใหม่นะครับ จะเป็นลามีมีลามีเลมีเลลานะครับ ต่อไปครับปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปนะครับผม จะเป็นเลมีโดเรทีโดเรโดโดมีเร ต่อไปนะครับผมเห็นทิวกอไผ่โอนไว้โอใจคิดถึงบ้านนานะครับผม นะครับผมจะเป็นมีเรโดทีโดมีทีเรมีโดทีลา นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการ แนะนำการเล่นพิณใน เพลงนะครับจากบ้านนาด้วยรักนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ